โอเคครับสามตัวแล้วนะ อุ้ยเกือบเต็มหน้ากระดานอ่ะอีกห้าช่องเต็มหน้ากระดานเลยเท่าไหร่รางวัลก้อนโต สองพันสามสิบสองโอ้โห ไปต่อเลยครับไปต่อยังมีโอกาสได้อยู่โอ้โหอีกห้าช่องเหมือนเดิม นี่ก็รางวัลก้อนโตอีกพันห้า เฮ้ย <coughs> เทสหนึ่งสองสามสี่ โอเคครับก็กลับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับตอนนี้อยู่ที่หน้าเว็บของ alibet นะครับคุณผู้ชม ช่องของบังเจียวนี่เองนะนี่ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมวันนี้มีทุนพันสี่นะ ผมขอบอกเลยเกมนี้สุดปังคุณผู้ชม ครั้งแรกนะครับที่เข้ามาเล่นเกมนี้ก็มารอดูว่าจะแตกหรือว่าจะ ถูกแดกกันแน่ก็มาลุ้นกันนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้มาที่พันห้าหกสิบเจ็ดแล้วนะคุณผู้ชมนะ ก็ยังไม่ไปไหนมาไหนอยู่ก็มาโอ้โหครับผม ดาบซามูไรเข้าครับผม scatter อีกหนึ่งตัวได้หรือเปล่าอุ้ยมาจริงคุณผู้ชม โอ้โหแป๊บเดียวบอกเลยยังไม่ถึงครึ่งเกมเลยนะเนี่ยเราเพิ่งเปิดเกมมานะคุณผู้ชมนะยังไงก็มาลุ้นกันต่อดีกว่ามีสิบสอง free spin มีแปด free spin มีห้า free spin ก็มาลองดูกันแล้วกัน ส่วน เราจะเลือกอะไรดีคุณผู้ชมนะ แปด free spin แล้วกันนะ เผื่อ ตัวคุณมันจะดีกว่า สิบสอง free spin ก็มารอลุ้นกัน เขาบอกว่าเลือกน้อยแตกเยอะแน่ๆ โอเคครับผมวายเข้าครับผม โอเคครับสามตัวแล้วนะ อุ้ยเกือบเต็มหน้ากระดานอ่ะอีกห้าช่องเต็มหน้ากระดานเลยเท่าไหร่รางวัลก้อนโต สองพันสามสิบสองโอ้โห ไปต่อเลยครับไปต่อยังมีโอกาสได้อยู่โอ้โหอีกห้าช่องเหมือนเดิม นี่ก็รางวัลก้อนโตอีกพันห้า เฮ้ย คาดไม่ถึงโอเคครับผมมี free spin เพิ่มอีกหนึ่งตัวนะ โอเคครับผม อีกสอง free spin แล้วกันนะแต่ตอนนี้ก็คือบวกมาแล้วคุณผู้ชมนะผมบอกเลยได้เท่าไหร่ก็เอานะแต่กี่บาทก็เอาบอกเลยสถานการณ์แบบนี้ นะจ๊ะ เข้าใจนะจ๊ะบวกเท่าไหร่ก็ต้องเอาเท่านั้นนะจ๊ะ เลือกมากไม่ได้นะช่วงนี้ โอเคครับ free spin อีกหนึ่งตัวนะ โอเคครับผมรวมเงินรางวัลได้ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบ ก็เป็นว่าเราก็บวกมานะบวกมาเยอะเลยแหละคุณผู้ชม บวกมา สี่พัน ครับแค่นี้ก็พอแล้วนะ สี่พัน ก็กำไร เสียไปก็ขาดทุนบอกเลย ได้เท่าไหร่ก็หยุด ช่วงนี้ เชื่อบังนะจ๊ะ โอเคครับผมเอาเป็นว่ายังไงก็ฝากติดตาม ช่องของบังเจี๊ยวด้วยนะครับผม ใครที่สนใจอยากเล่นเกมก็ลอง add ไลน์ alibet ไปนะครับผม ไว้ เผื่อมีโอกาสหรือว่ามีเวลาว่างจะทำคลิปให้ชมกันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe บ๊ายบาย